จงเปิดออกมา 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 เพียงเพียงเพียงเต้นตะละเล่นเต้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 นมาแล้วจ้าได้เวลามาเปิดกล่องเบบี้ทีที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก โชว์น้องๆแฟนคลับแล้ว ไม่ใช่สิ ไม่ใช่เบบี้ทีธรรมดานะคุณพ่อเจ้าขา
ครับอันนี้เป็นแบบไหน
เบบี้ทีที่พาออกไปเล่นข้างนอกได้ทุกที่โอ๊ย
ระวังครับระวังครับ
ฮ่า ได้เวลาแล้วจ้า ได้เวลาพาน้องออกมาเล่นข้างนอกกันแล้ว อุ๊ย ว่าแต่น้องๆดูอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าน้องๆดูอยู่กดใจให้พี่รู้หน่อย กดใจ กดติดตาม คอมเมนต์ กดแชร์ กด repost กดทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ให้พี่รู้หน่อยนะคะ พี่จะได้รู้ว่าน้องๆอ่ะรอดูอยู่ว่าน้องๆอ่ะจะจุ่มได้ตัวสีอะไร มีสีชมพู สีขาวแบบนี้ น้องๆอยากรู้หรือเปล่านะ น้องๆอยากเห็นหรือเปล่านะ ว่าเปิดออกมา มันจะเป็นยังไง มันจะได้ตัวสีอะไรอะคุณพ่ออยากรู้ไหมคะ